เคยมานั้นเคยมานั้น
ฮะ
เคยมานั้นป้าไปถึงปัตตานีอยู่รอรับคนนี้
มา มาเลยเนี่ยตัวตัดเอ็นเนี่ยตัวกลอง
มายายโรคเคยไหม
เดี๋ยวก็รู้เลขแล้ว
น้ำน้อยหรอก
นี่ประตูรับข้าวกูก็เยอะคนที่รู้จักกูมันตู้ข้าวกูก็บอกว่ามึงเอาเมียใหม่กูมั่งทำไมเนี่ย รอเหงาไรเลยนะโอ้ก็โต๊ะรับ กูที่รู้จัก มึงไปตรงที่
งอติดพุ่งพุ่งติดพุ่งอยู่ โอเค เออให้
นี่คือต้นเดียว
ป้าทำปากกล้วยใหม่กล้วยได้นะ
กูก็เจอรถ
ยานูไข่พวก
บนนู้นมาลบเบอร์อยู่นู้นพวกวันน้ำใจนู้นมันก็เบอร์อยู่
มากันนะจ๊ะกัน
นี่ ยานูไข่พวกตา
อ๋อนัวนู้นยังอยู่เลยนี่ต่อ
พวก
มึงไปอยู่มาเกี้ยนเลยเร็วมึงอ่ะ
แหวง
กาวไปรบไปอยู่มาเกี้ยนเลยเร็วที่ไป
ฮะ
กาวไปรบ ไปรบตรงนี้นึงกาวไปรบไปอยู่ไปมาเกี้ยนเลย
ฮันแล้วกูบอกว่าคนมาก็เบอร์เลยเลย
มาก็มันมา
นี่พอกวาดดื้อเนี่ยกาวไปรบมาตัวตรงกาวไปรบ
วันนี้วันที่17ได้เอาแต่ว่าเนี่ย นี่นู้นจ่อหกน้อยถึงแปดน้อย
อ๋อนี่กันลาว นี่กันลาวนี่เรีย
น้อย
เตะมาก่อน นกเต็ง
นับเลขที่อย่ามันนั่นเนาะพวกนี้มันจะเขียนหน่อยเนี่ย เยอะมันก่อยตามเองมันเนี่ย มันก่อยมาเองมันเนี่ยเปลือมันนะ
ยิ้มนี่ถึงนกเต็ง
ไม่ไม่แปลงออกตามปกติอันนี้
นี่ก็เจอกรอง